ค่ะ มื้อนี้สิมาแกงไก่ใส่มะละกอหรือใส่บักหุ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิคั่วไก่ก่อนเด้อจ้า ใส่พริกก่อนเด้อค่ะ คั่วไก่ก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่ก่อนนะคะ พริกนี่ตำใส่กับเกลือแล้วเด้อค่ะ ผสมเกลือตำไปแล้วนะคะ กับหัวหอมนะคะ เราตำโคโลเคเละแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้หมกเด้อค่ะ เอาคั่วให้ไก่สุกก่อนเด้อ จะเอาน้ำเพิ่มเด้อค่ะ แกงนี่เขาบ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อค่ะ เพราะว่าปลาร้าเค็มอยู่แล้วเนาะ บักหุ่งเขามีแล้วค่ะ นี่บักหุ่งเด้อค่ะ หรือว่ามะละกอเด้อค่ะ จะทอด จะผัด จะแกงได้หมดนะคะ หรือว่าตำก็ได้ค่ะ อันนี้แกงใส่น่องไก่เด้อค่ะ จะใส่น่องไก่เด้อค่ะเด้อ ใส่เนื้อล้วนๆ มันบ่แซ่บค่ะ มันบ่ได้หยำนะคะ ค่ะ อันสิใส่น้ำเลยเด้อค่ะ พอส่ำนี้ล่ะค่ะ ว้าว ลืมค่ะ ลืมตะไคร้ ตะไคร้ทุบเอาเด้อค่ะ บ่ต้องต้มเด้อ บ่ต้องตำเด้อค่ะ ตะไคร้ทุบเอาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกด้วยจ้า แล้วก็ใส่มะละกอด้วยค่ะ มะละกอคล้ายๆ แบบเฮาตำนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวให้เดือดเด้อค่ะเด้อ ยังบ่สุกเด้อจ้า เดี๋ยวให้เดือด ให้เพิ่นเดือดก่อนเด้อจ้า ให้เพิ่นเดือดก่อนเด้อ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วค่ะ น้ำแกงก็เดือดแล้ว ให้สามารถปรุงได้ค่ะ ปรุงอีก รสชาติบ่ได้ รสชาติบ่ดี รสชาติบ่แซ่บบ่เข้าเนื้อก็เฮาก็ปรุงใหม่เด้อค่ะ เราก็จะใส่ผงนัว สำหรับคนรักสุขภาพก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงนัวนะ ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ กำลังสุกแล้วค่ะ มะละกอเห็นไหมคะ มะละกอ แกงเผ็ดก็ไม่ได้นะคะ บางคนจะแกงเผ็ดก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้สูงอายุกินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะ แซ่บมาก ขออีกนิดนึง นัวๆ แซ่บๆ เลยค่ะ ปลาร้าคือปลาแดกด้วยค่ะ นัวแซ่บๆ แซ่บมากเลยค่ะ นัวๆ ทั้งแซ่บเลย ขอไฟนิดนึงนะคะ สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในตู้เย็นนานค่ะ ก็เลยดำเลยนะคะ ใบแมงลักนะคะ เราจะใส่ต้นหอมก่อนนะ ให้ต้นหอมสุกก่อน ก็ใส่ใบแมงลักนะคะ แกงอีสานนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยุ่งยาก แต่ต้องมีเกลือมีส่วนประกอบนะคะ ถึงจะอร่อยนัวๆ เนาะ นี่ได้แล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ใบแมงลักลง ใบแมงลักดำค่ะ เพราะว่าอยู่ในตู้เย็นนานและตู้เย็นมันเย็นมากค่ะ แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ปลูกนะคะ ใบแห้งๆ เราก็สามารถใช้ได้นะคะ ใบแมงลักนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่คะ เนี่ย แกงมะละกอ เนี่ยค่ะ แกงบักหุ่งค่ะ ใส่ไก่เด้อค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นตากินบ่ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ